ดวงดาวนับล้านดวง
รวมกันเป็นหัวใจ
ไม่ว่าเราจะมาจากไหน
ต่างกันเพียงใด
แต่เรามารวมกันอยู่ใน คนละดาวเดียวกัน
สวัสดีค่ะ น้องรัชพลกรเกตค่ะ
ธีรวัฒน์อนุวัฒน์อุดมครับ
กลับมาพบกับพวกเรานะคะในคนละดาวเดียวกัน
รายการที่จะมาเสริมสร้างความเข้าใจระหว่างผู้ชายและผู้หญิงที่ว่ากันว่ามาจากคนละดาวกันนะครับผ่านคำถามประจำสัปดาห์เพื่อพิสูจน์ว่าคุณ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 นะครับเข้าใจฝ่ายตรงข้ามที่อยู่อีกดาวหนึ่งมากน้อยแค่ไหน
เข้าใจไม่เข้าใจไม่รู้ยังไงเราก็ต้องมาร่วมกันพิสูจน์ว่า ถึงแม้ว่าเราจะมาจากคนละดาวเราคิดต่างได้ด้วยหัวใจดวงเดียวกันค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาแนะนำนะครับตัวแทนจากสองดาวก่อน
เริ่มจากดาวศุกร์ของเราก่อนนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่หมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหญิงสุกัญญาไรวินค่ะสวัสดีค่ะ และน้องหนิงชาลิสาบุญครองทรัพย์ค่ะสวัสดีค่ะ
มาดูตัวแทนจากดาวอังคารบ้างครับนำทีมโดยคุณมิก บรมวุฒิหิรัญยธิติครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองนะครับน้องตี๋วิวิทย์วงวิวิทฮะ
สวัสดีครับโอ้โหเสียง
ท่านสุดท้ายนะครับคุณทศร้อยแปดมงกุฎครับ
ขอบคุณมากโอ้อุตส่าห์คิดให้
เดี๋ยวถามนิดนึงฮะอะไรฮะน้องวิวิทย์วงวิวิทคืออะไรฮะ
มันเป็นชื่อวงครับแต่วิวิทเนี่ยคือชื่อจริงผมแต่วิวิทนี่คือชื่อวงครับผม
อ๋อในวงมีกี่คนมีหนิตีคนเดียว
ไม่มีสี่คนมีสี่คน
เอาละครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาถาม
สถานภาพกันก่อนนะว่าตอนนี้สถานภาพเป็นยังไงอ่ะเริ่มจากพี่หมูก่อน
ก็ไม่อยากโสด
ดีดดิ้น
แปลว่าโสด ก็บอกแล้ว
ดีดดิ้น
ค่ะโสดนะเรื่องจริงแต่ซิงอะข่าวลือ
แล้วน้องหญิงล่ะ
แซ่บมาขนาดนี้
ก็ถ้าแซ่บขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าโสดนะคะจะได้เปิดโอกาสอยู่เสมอ
ดูน้องนุชคนสุดท้องน้องหมิงจ๊ะ
ก็ต้องตามพี่ๆค่ะเขาบอกตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดก็โสดเหมือนกัน
ฝ่ายชายดีกว่าพี่มิก
โสดครับ
แน่ใจนะ
แต่ไม่รับศึกษาใจคนอื่นแล้ว
ได้เลย
เพราะที่มีอยู่ก็
น่ากลัว
น้องตี
โสดไม่โสดไม่รู้นะครับแต่ซิงครับผม
ทำไมครับ
ครับโสดเปล่า
ภาพค่ะ
อ๋อโสดเฉพาะช่วงเปิดเทอม
ยังมีเทอมไม่เปิดแล้วครับ
อีหลอกเดียวกันกับ
พี่ป๊อป
พี่บ๊อบบี้
ทำไมฮะ
เปิดเทอมแล้วโสด
เป็นพวกมีแฟนเป็นครูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะพันโรงอะไรอย่างนี้แต่เราก็ไม่ได้มากันเพียงเท่านี้เช่นเคยค่ะวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอสุกมลวิภาวีพลกุลจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านปัญหาครอบครัวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับคุณหมอแอร์นะครับพันตำรวจตรีอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลนะครับจิตแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะเรามาเข้าคำถามกันเลยดีกว่านะคะคำถามแรกเนี่ย เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความช่างสังเกตของผู้หญิง
อืม
อ่าผู้ชายเดี๋ยวนี้มันมีพฤติกรรมอะไรที่แบบแปลกๆให้ผู้หญิงตามจับสังเกต
อ๋อ แปลกยังไงแปลกยังไงเป็นเป็นประเภทไหน
แปลกประเภทแอปหรือเปล่ายะ
โอ้โห
นะคำถามแรกของเราก็คือ
เออ
พฤติกรรมใดของผู้ชายที่ทำให้ผู้หญิงส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นเกย์เรามีตัวเลือกให้นะคะ
เออ
ครับ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง ปากจัดชอบเมาขี้นินทา
โอ้
ดูคนนั้นดี
เฮ้ยทำไมผู้หญิงอย่างเงี้ยเออ
ขาใหญ่เนอะอุ้ยคนนี้อ่า
แต่งหน้ายังกับอุ้ยอย่างเงี้ย
อ่าผู้ชายแบบนี้ข้อที่สอง มีเพื่อนสนิทมีแต่ผู้หญิง
อ๋อ
อ๋อ
มีแต่เพื่อนผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ที่เป็นเพื่อนสนิทข้อที่สามแต่งตัวเยอะจัดเนี้ยบตั้งแต่หัวจรดเท้า
อ๋อเออมีเยอะมีเยอะเดี๋ยวนี้ผู้ชายเป็นอย่างนี้เยอะ
ข้อสี่ค่ะไปไหนมาไหนกับเพื่อนผู้ชายสองต่อสองบ่อยๆ
สองต่อสองด้วยนะ
อ๋อ
เออ
ที่ที่เกาหลีนี่ก็มีวัฒนธรรมเวลาผู้ชายไปไหนด้วยกันเขาจับมือกันได้นะ
เฮ้ย
อ๋อ
จริงๆเขาจับมือกันแล้วเขาหอมแก้มกันจริงจังนะ
เฮ้ย
ไม่แต่คนเกาหลีเขาไม่เชื่อว่ามีเกย์บนโลกนี้นะ
อ๋อ
อ๋อจริงๆจริงๆค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครรู้ว่าเป็นเกย์เนี่ยต้องแบบถูกสังคมประนามและโดนไล่ออกนะ
จริง ก็เลยไม่มีเกย์
จริงๆเพราะฉะนั้นก็คือเขาจะหลอกตัวเองว่าไอ้ที่จูงมือกันหอมแก้มกันนั่นคือเพื่อนผู้ชาย
ผู้ชาย
นี่คือเกาหลีใต้หรือเกาหลีเหนือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถามฝ่ายชายก่อนดีกว่า
เออ อ่ะ
ฝ่ายชายก่อนว่าคิดว่าอย่างไร
ว่าพวกเรามีพฤติกรรมไหนแบบนี้บ้างหรือเปล่ามิกมีไหมขี้เมาไหม
ขี้เมามากครับไปกองถ่ายที่ไหนโอ้ยใช่หน้านี้รู้เรื่องใหม่เนี่ย เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
มิกเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านี้ท่านี้มิกหรือว่าช่างแต่งหน้า
มันกลายเป็นผม
ข้อสองเป็นไหม
คือมันก็ก้ำกึ่งคือเราก็มีเพื่อนผู้หญิงแต่ก็ไม่ใช่ทุกคน
อ่า แล้วสนิทไหมเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิง
อ่า ก็สนิทเพื่อนสนิทก็มีเป็นผู้หญิงครับ
อืมเมาส์มอยกันแต่งตัวเนี้ยป่ะเนี้ยป่ะ
พยายามแต่งให้เนียบ ครับผมผมก็เนี้ยบในแบบอึมๆของผมฮะ
อ่า
อึมเตี้ยเหมือนสเมิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็จะเป็นสไตล์ของผม
โอ
ส่วนข้อสี่ทำบ่อยไหมครับไปไหนมาไหนกับผู้ชายสองคน
้
ไม่เลยฮะ
อ๋
เออไม่เลย
แค่นั้นเอง
อ
น้องน้องตีน้องตีน้องตี
ปากจัดที่ไม่ไม่ครับขี้เมาก็ไม่ค่อยแต่ว่าคือถ้าเกิดว่ากับกับเพื่อนสนิทจริงอาจจะมีพูดเรื่องส่วนตัวบ้างนิดหน่อย
อ่า อ่า อ่า
เวลานินทาผู้หญิงเห็นไหมเดินมาไอ้นี่มีมีเมาเมาผู้หญิงมีไหม
มันนิดนิดนิดนึง
อ๋อไม่ค่อยเป็นนะ
มีแบบเมาส์แบบ
นิดนึงมีนิดนึงนิดนึง
คือเมาส์แบบเชิงชมก็อีกเรื่องนะแต่ถ้าเมาส์แบบหุ้ยแต่งเยอะไปปะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ่า ก็มันก็มีบ้างแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่เยอะมาก
อืมอ่า
อ่ะคุณทศดีกว่าคุณทศก่อนเป็นอะไรบ้างอย่างนี้ในนี้เป็นไหม
อะไรครับ ปากจัดไม่นะครับผม
ไม่
อืม
ชอบเมานี่ผมเมามากกว่า ไม่เมานะฮะไม่ใช่แล้วข้อหนึ่งนะครับข้อสองนี่มีแต่เพื่อนผู้หญิงเนี่ย ไม่มีไม่เห็นมีเพื่อนผู้หญิง
มีมีเพื่อนไหมถามจริงมีเพื่อนไหมเอาแค่เพื่อนก่อน
เอาว่าเพื่อนที่เป็นมนุษย์ก็ไม่มี
แต่งตัวเนี้ย
แต่งตัวเนี้ย
อันนี้ข้ามไปเลยฮะ
แต่งตัวเนี้ยก็ไม่นะอยู่บ้านก็
คือสี่ข้อนี้ไม่ค่อยเป็นเลย
ไม่มีไปไหนมาไหนกับเพื่อนผู้ชายเนี่ยโอ้นี่แซ่บมาก
เดี๋ยวให้ฝ่ายนี้ตกลงกันไป
คุยก่อน
นะคะระหว่างนี้เราไปหาฝ่ายหญิง
คุยกับผู้หญิงบ้าง
มีไหมคะ
ไม่ต้องอะไรเราคิดเลย
อ่าเป็นเราเนี่ยเจอพฤติกรรมในสี่ข้อนี้อะไรที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่
อ่ะส่วนตัวพี่หมูก่อน
ส่วนตัวแต่งตัวเลยค่ะแต่งตัวคือปัจจุบันเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ชายที่แบบว่าที่เราไปหลงรักเขาเนี่ยส่วนมากจะดูดีดูดีแต่งตัวดีอุ้ยเราแล้วน่ารักดูน้ำหอมเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าไปคุยคุยไปสักพักหนึ่งแบบว่า
เอ๊ะ
เอ๊ะ ไม่ใช่ละ
ชีวิตละเอียดไปหรือเปล่า
เราก็เลยได้รู้ว่าไอ้พวกแต่งตัวเราก็เลยแบบเตือนสติเราไว้เลยว่าไอ้แต่งตัวเยอะๆเนี่ยมันผิดผิดมนุษย์ผู้ชายละแล้วที่สำคัญนะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะ เคยเล่นไฮไฟเฟซบุ๊กอะไรพวกนี้ไหมคะเขาจะถอดเสื้อเขาจะถอดเสื้อ ทุกทุกเพจที่แบบว่าถอดเสื้อมาเนี่ยร้อยทั้งร้อยเป็น
แน่นอน
ขอประท้วงขอประท้วง
ยังไงคะ
ไอพิธีกรผู้ชายเนี่ยนะทำแบบนั้น เฟซบุ๊กเขาครับ
เล่นกล้ามด้วยหรือเปล่าคะ
เล่นกล้ามด้วยถอดเสื้อ
ไปแล้วนั่นแหละ
ชอบเมาผู้หญิงด้วย
แล้วมีภรรยามีครอบครัวหรือ
ไม่มีด้วย
ตายแล้ว
จะมีทั้งหมดสี่เลเวล
ยังไง
เกย์ตุ๊ดแต๋วและกระเทยเลย เลเวลระดับไหนแล้วคะตอนนี้
อาจจะเป็นข้อสามอยู่
มันไปตาม step ของมันนะคะ
แรงสุดคือ
ก็คือกระเทยเลยแปลงเพศไปเลย
ทำนม
ก็คือพวกนี้อยากเป็นผู้หญิงไปเลย
ใช่ค่ะแล้วแต๋วนี่ก็กึ่งกึ่งละกำลังเก็บเงินแปลงเพศนะคะตุ๊ดตุ๊ดนี่เริ่มแบบว่าเริ่มรู้ตัวเองละ
แต่ผมผมอาจจะยังสั้นอยู่
ใช่
อาจจะยังสั้นอยู่
เริ่มรู้ตัวเองว่าฉันมาทางนี้แน่นอนส่วนเกย์เนี่ยเป็นพวกก้ำกึ่งเอ๊ะยังไงจะไปทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
เขา happy ที่จะเป็นอย่างนี้เขาไม่ได้มีความคิดที่ว่าเขาอยากจะไปแปลงเพศหรืออยากจะมีนมหรืออะไรคือเขาชอบชอบเป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชายอ่ะนึกออกปะคะคือมันมันไม่ใช่แบบ
นึกออกครับเพราะเราเป็นตัวตน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังประสบการณ์น้องหมิงเจอมากับตัว
ยังไงยังไงน้องหมิง
ว่ามาเลย
พี่หมูยังมาเสี่ยงเลยพี่ต้องมีมีอยู่คนนึง
เอางี้เอางี้น้องหมิงเราไม่ระบุชื่อไม่ระบุชื่อ
ตอนแรกเราก็เอ๊ะว่าเอ๊ะทำไมแต่งตัวเยอะแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่เราก็เถียงแทนตลอดอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก่อนเถียงเถียง
ในแง่ดีจริงๆ
เราเถียงจริง
แล้วเรามีอะไรที่สงสัย
สงสัยยังไง
เพราะว่ามันมันบังตามันตาบอด ตามันบอด
แต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนรอบๆบอกเฮ้ยใช่เปล่าวะอย่างนี้ใช่ไหม
ฉันฉันเอ๊ะตั้งแต่แรกที่มันมาจีบกันเลย
ที่เพื่อนๆสงสัยที่บอกว่าเฮ้ยใช่ใช่ของพี่หมิงบอกเนี่ยคือเขาพฤติกรรม
น่าจะแต่งตัวจัดเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างง่ายๆเลยสำหรับวงการเราเนี่ยค่ะสำหรับดาราหรือว่านักร้องที่เวลาแต่งตัวจัดเนี่ยเราจะเอ๊ะเขาไว้ก่อนละเฮ้ยเขาเป็นผู้ชายเนียบหรือว่าเขาเป็นอย่างนั้นกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแฟนฉันทุกข้อ รู้สึกเดี๋ยวเขาเขาเบรกกัน
เอาละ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 มา
ต้องอย่าลืมนะคะว่าเราคิดแทนผู้หญิงส่วนใหญ่อ่าระหว่างนี้ตกลงกันไป
อ่ะคิดแทนผู้หญิงนะครับ เราจะให้ฝ่ายชายนะครับ ตอบก่อนนะครับ พฤติกรรมใดนะครับของผู้ชายที่ผู้ชายทำแล้วผู้หญิงคิดว่าคนเนี้ยเป็นเกย์มากที่สุดครับ ตอบว่าเป็น
ข้อสามครับ
ข้อสาม
แต่งตัวเนี้ยบ
อ่ามาดูดาวศุกร์ค่ะ
ตอบซ้ำกันได้ไหม
ได้ค่ะ อะไรคะที่เราคิดว่าผู้หญิงน่าจะสงสัยมากที่สุด
โดนที่สุดเลยต้องเอ่อแต่งตัวเนี้ยบค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เหมือนกันเรามาดูนะคะคำตอบนะคะจากผลสำรวจฝ่ายหญิง หกร้อย คนคละอายุคละสถานภาพในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ โดยจัดทำโดยศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต พบว่า พฤติกรรมของผู้ชายที่ทำให้ผู้หญิงลังเลสงสัยและเข้าใจว่าเป็นเกย์มากที่สุด คือ แต่งตัวเนี้ยบค่ะ
เอกฉันท์เลย
ถูกต้องค่ะ
เอกฉันท์กี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณง้อ
ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ และตามมาด้วย ยี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ นั่นก็คือขี้เมาปากจัด ก็คือที่เมื่อกี้เราลังเลกันอยู่ใช่ไหมคะระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสาม
ใช่ใช่แต่ไปไหนมาไหนกับเพื่อนผู้หญิงอะไรก็ผู้ชายผู้ผู้ชายสองคนนี้ก็น้อยลงไป
น้อยมีเพื่อนผู้หญิงก็ก็น้อยลงมา
น้อยลงมานะครับ
เราไปถามคุณหมอดีกว่าว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้
ครับผม
ค่ะ
ครับก็เป็นปัญหาที่ตอนนี้เจอเยอะมากนะครับ เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยผู้ชายเป็นฝ่ายจีบผู้หญิง
ครับ
ทุกวันนี้ผู้หญิงกลายเป็นฝ่ายไล่ล่า เพราะตอนนี้ผู้ชายเริ่มกลายเป็นของหายาก ผมไปสอนนักศึกษาบางคณะนะครับมีผู้หญิงเรียนอยู่สามร้อยมีผู้ชายเรียนอยู่สามสิบในสามสิบนี่เป็นตุ๊ดสิบห้า
ฟังดูแล้วผู้หญิงหิวโซ
จริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายที่เป็นเกย์เนี่ยเกย์กับกระเทยต้องบอกก่อนว่าเกย์กับกระเทยเนี่ยไม่เหมือนกันกระเทยเนี่ยก็คือตัวเขาเป็นผู้ชายแต่ใจเขาเป็นผู้หญิงเขาอยากจะแปลงเพศเป็นผู้หญิงนะครับอันนี้จะออกอาการชัดเจนแต่ว่าเกย์เนี่ยก็คือตัวเป็นผู้ชายใจเขาเป็นผู้ชายแต่เขาชอบผู้ชายด้วยกันเองคราวนี้ไออาการที่ชอบผู้ชายด้วยกันเองเนี่ยเออมันมันคือหลักก็คือตัวเนี้ยคือเวลาแบบเขาจะเริ่มพบตัวเองว่าตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นคือเวลาที่เห็นเพศตรงข้ามแล้วเฉยๆอ่ะแต่เห็นผู้ชายด้วยกันเองแล้วเกิดอาการน้ำลายฟูมปาก
คุณหมอคะอาการนี้คนเป็นแล้วหายได้ไหมคะ
ไม่หายครับเพราะมันไม่ใช่โรคไม่ใช่ความเจ็บป่วยครับ ไม่ใช่โรคไม่ใช่ความเจ็บป่วยครับ แล้วเป็นการค้นพบตัวเองแล้วปัจจุบันเราไม่ได้เชื่อว่าเป็นเรื่องของการเลี้ยงดู เราเชื่อว่าเป็นปัจจัยทางด้านชีวภาพอาจจะเป็นเรื่องของโครโมโซมอาจจะเป็นเรื่องของอะไรบางอย่างใน ผมยกตัวอย่างเหมือนกับก็คนส่วนใหญ่เนี่ยถนัดมือขวาคนส่วนน้อยถนัดมือซ้าย เช่นเดียวกันคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบเพศตรงข้ามคนส่วนน้อยชอบเพศเดียวกัน คือมันเป็นการค้นพบตัวเองไปถามเขาว่าทำไมคุณถึงชอบผู้ชายเขาก็ถามกลับว่าแล้วทำไมคุณถึงชอบผู้หญิงผมก็ตอบไม่ได้มันเป็นการค้นพบตัวเองตอนเป็นวัยรุ่น
แสดงว่าจริงๆแล้วมันมีสามเพศมากกว่า
เออมนุษย์มีความหลากหลายทางเพศ
ไม่ใช่มีแค่สอง
ไม่ใช่ครับในผู้ชายก็จะมีลักษณะของผู้ชายก็ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับคือผู้ชายบางคนก็อาจจะป่าเถื่อนอันธพาลเออาก้าวร้าวผู้ชายก็แตกต่างผู้หญิงก็นิสัยก็ไม่เหมือนกันเลยในกลุ่มเกย์ในกลุ่มกระเทยก็มีความหลากหลายในความหลากหลายก็ยังมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นไม่มีลักษณะใดลักษณะหนึ่งที่บ่งบอกว่าอันนี้คือเขาเป็นเกย์แน่นอนมีแต่ว่าเป็นแค่ผู้ต้องสงสัย ยังไม่เป็นผู้ต้องหา
เก้งเก้งกวางนี่ไงฮะคุณหมอครับ
ก็คือพวกที่ออกอาการกระตุ้งกระติ้ง
คุณหมอค่ะแล้วอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าเวลาสื่อออกมาแล้วมีกระเทยออกมาในสื่อเยอะอย่างเงี้ยมีผลต่อการเลือกเพศของเด็กไหมคะ
คนดูเขาไม่ได้เป็นเกย์หรือว่าสองจิตสองใจเนี่ยเวลาดูกระเทยดูเกย์ออกทีวีก็ไม่ได้เป็นแต่เขาเข้าใจว่าเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เกย์กับกระเทยออกทีวีเยอะมากตั้งแต่สมัยก่อนผมเด็กๆคุณ ซึ่งประเทศอื่นเนี่ยเขาจะมีพวกนี้น้อยเพราะฉะนั้นการที่สังคมไทยเราเนี่ยเกย์กับกระเทยออกทีวีเยอะเนี่ยก็ทำให้คนกลุ่มนี้เปิดเผยตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะแสดงออก
คือไม่ได้เลียนแบบเขาเพียงแต่ว่าสิ่งที่เรามีอยู่ก็เปิดเผยได้
ถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
คุณหมอแอร์ครับ
ปัจจุบันนี้เราค่อนข้างเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของการ born to be คือเกิดมาก็เป็นเลยอย่างอย่างหลายๆคนคือเกิดมาก็รู้เลยว่าเนี่ยเขาตัวเขาเป็นผู้ชายแต่ว่าจิตใจเขาเป็นผู้หญิงนะคะแต่ว่าคนไทยจะสับสนตรงนี้เยอะระหว่าง homosexual หรือว่าเกย์หรือว่ารักร่วมเพศกับกับกระเทยกับสาวประเภทสองจะจะค่อนข้างสับสนกันบางคนผู้หญิงหลายๆคนยังเข้าใจว่าเป็นกลุ่มเดียวกันจริงๆแล้วเขาแยกแยกออกใช่ค่ะทีนี้เกย์เนี่ยก็มาจาก guy guy คือผู้ชายพอเพี้ยนมาเป็นผู้ชายอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นเกย์ส่วนผู้หญิงก็มาจาก lady พอ lady ที่ฉันก็ยังเป็นผู้หญิงแต่ว่าฉันฉันชอบผู้หญิงด้วยกันเนี่ยก็เลย กลายเป็นเลสเบี้ยนไปนะคะจริงๆแล้วพวกสื่อหรือว่าการเลี้ยงดูตรงนี้เหมือนเหมือนเป็นปัจจัยที่คอยกระตุ้นให้เขาเรียนรู้จักตัวเองมากขึ้น คือเป็นตัวที่ทำให้เขาสามารถที่จะแสดงพฤติกรรมคือแสดงความเป็นตัวเขาที่อยู่ข้างในออกมาได้มากขึ้น
แล้วในแง่ที่ในแง่ที่คำถามของเราถามว่าที่ผู้หญิงเออทำไมเขาเห็นว่าผู้ชายแต่งตัวเนี้ยบเนี่ยถึงเป็นเกย์มาก
ส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้นแต่ไม่ใช่ว่าผู้ชายที่แต่งตัวเนี้ยบทุกคนจะต้องเป็นเกย์นะแต่เกย์จำนวนมากเนี่ยจะดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของตัวเองแล้วก็ภาพลักษณ์ภายนอกทั้งเรื่องของทรงผมแล้วก็เรื่องของผิวพรรณเรื่องของการแต่งกาย
ตี๋สะท้อนใจอะไรหรือเปล่า สะท้อนใจ
สงสัยตัวเองนิด
ตี๋ขยับไม่ได้จริงๆ
แต่ว่าเรื่องเรื่องนี้นะคะก็จริงๆแล้วเป็นเป็นทักษะอย่างหนึ่งที่ต้องสอนผู้หญิงค่ะเพราะว่าผู้หญิงจำนวนมากเนี่ยบางทีก็เรียกได้ว่าอาจจะโดนโดนผู้ชายที่ที่เป็นเกย์ที่เขาต้องการที่จะสร้างภาพให้สังคมรู้ว่าเขาเป็นผู้ชายเขาเป็นแมนนะเขาก็จะใช้ผู้หญิงเนี่ยเป็นเครื่องมือ
โอ้ยแล้วเราจะดูออกได้ยังไงล่ะคะ
อันนี้ค่ะ
ช่วยบอกหน่อยค่ะ
ผมแนะนำเลยครับเทคนิค เทคนิคที่ดีที่สุดว่าวิธีว่าจะรู้ว่าแฟนของเราเนี่ยเป็นเกย์หรือเปล่านะครับก็คือให้เพื่อนสนิทของเราที่เป็นเกย์ไปตีสนิทกับแฟนเรา
เรียกเกย์ด้าใช่ไหมคะ
เกย์ด้าหรือเกย์ด้าเขาจะดูกันออก
เกย์ทุกคนบอกหมดเลยเขาว่าเป็น
แต่เชื่อไหมคะไม่เชื่อ ไม่เชื่อแล้ว
เพราะฉะนั้นค่ะผู้หญิงนะคะเราต้องมีเพื่อนสาวไว้ข้างกายคือเพื่อนเกย์นั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าหากว่ามีผู้ชายคนไหนที่ไม่ใช่ชายจริงเนี่ยมาเนี่ยจะโดนเพื่อนสาวเราคาบไปรับประทานก่อน
ต้องยอมรับนะว่าคนพวกนี้ เขาเก่งนะสังเกตป่ะครับแต่ละคนนี่คือเก่งกันทุกคนนะ
ใช่เขาจะโดดเด่นออกมา
โดดเด่นมากดูอย่างสไตลิสต์รายการดิอ่ะยกตัวอย่างเลยนี่ ที จี ที เนี่ยเห็นไหมโอ้โหเสื้อผ้าสวยตัวดูออกมาดีกว่าปกติเยอะเลย
จริงค่ะ
การสามารถมาก
สองอย่าง
เก่งนะเก่งจริงๆ
คืออะไรคะสอง
ก็คือมีความเป็นผู้หญิงอ่อนโยนละเอียดละเมียดละไมแล้วก็ความเป็นผู้ชายสองด้านเนี่ยมา mix กันของหมูเปิดบริษัทเป็นบริษัทเครื่องสำอางเนี่ย
จะรับแต่เกย์หมูจะชอบมากจะรับเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยเขาจะมีวิธีการพูดมีวิธีการแบบเข้าใจเข้าใจหัวอกลูกผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช่แล้วก็แบบว่ารูปร่างกำยำให้ยกลัง
มีครบแบบมีครบ
ใช่
two in one คุ้มจริง
ๆ
เกย์หรือจับกัง
อย่าลืมนะคะเข้าไปดูเว็บไซต์
คุณหมอครับคุณหมอแอร์คุณหมอแอร์ว่าไงครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้นะคะอยากจะบอกผู้หญิงเหมือนกันว่าไม่ต้องเสียใจค่ะถ้าหากว่าเราจะบังเอิญแบบเจอแจ็คพอตว่าแฟนที่เราคบหามานานหรือว่าแป๊บหนึ่งเนี่ยจะเป็นเกย์เนี่ยเพราะว่าบางครั้งเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะหลอกเราเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของรสนิยมทางเพศเนี่ยบางครั้งมันจะมีช่วงที่เรากำลังเรียนรู้ตัวเองคือยังไม่แน่ใจนะคะยิ่งบวกกับกระแสสังคมหรือว่าค่านิยมต่างๆบางทีก็กดดันนะให้เขาจำเป็นต้องแบบแสดงตัวเป็นผู้ชายมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากบอกผู้หญิงอะค่ะว่าไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปเกลียดไม่ต้องไปอาฆาตเขานะคะต้องต้องเปลี่ยนจากความโกรธเนี่ยเป็นความรักต้องเปลี่ยนเป็นขอบคุณว่าขอบคุณที่คุณพยายามที่จะรักผู้หญิงอย่างฉัน
ตกลงนะครับแต่ ตกลงว่าข้อนี้นะครับทั้งสองฝ่าย
ได้กันไปคนละหนึ่งคะแนนเท่ากัน
แม่กำลังสนุกเลยนะแต่เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาทำความเข้าใจระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงกันต่อครับผม
ค่ะ
ผมรักมิกกี้เมาส์มากกว่าผู้หญิงทุกคนที่ผมรู้จัก วอลต์ ดิสนีย์